สวัสดีจ้าครีเอเตอร์ทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอผัดผักบุ้งก่อนเด้อจ้า ก็จะบ่ได้บรรยายหลายเนาะจ้ะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจกัน ก็สวัสดีจ้าครีเอเตอร์ทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จะมาผัดผักบุ้งบำรุงสายตานำล่ะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ผัดผักบุ้ง เฮ็ดคลิปส่งเจ้านายก่อนจ้า เพื่อนๆก็ ทนเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอผัด ผักบุ้งก่อนเด้อจ้า ก็จะบ่ได้ บรรยายหลายเนาะ เนาะ ก็เอาที่ตามที่เห็นนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็เบิ่งคลิปให้จบแหน่เด้อจ้าเด้อตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ตามภาพเลยนะคะ ส่งงานเพิ่นก่อนค่ะ บ่มีคลิปสิลงเนาะ ก็เลยสิมา สวัสดีจ้าครีเอเตอร์ ทุกคน มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดคลิปเนาะ ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจกัน ก็จะเนาะ ก็เอาที่ตามที่เห็นนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็เบิ่งคลิปให้จบแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าครีเอเตอร์ ทุกคน มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดคลิป เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จะมาผัดผักบุ้ง บำรุงสายตานำล่ะ อาหารเย็นก็ต้องทำงานก็ต้องส่งเนาะ ก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนผัดผักบุ้ง เฮ็ดคลิปส่งเจ้านายก่อนจ้า เพื่อนๆก็ ทนเบิ่งก่อนเด้อจ้ะส่งงานเพิ่นก่อนค่ะ บ่มีคลิปสิลงเนาะ ก็เลยสิมา ขอผัด ผักบุ้งก่อนเด้อจ้า ก็จะบ่ได้ บรรยายหลายเนาะเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนล่ะค่ะ ขอผัด ผักบุ้งก่อนเด้อจ้า ก็จะบ่ได้ บรรยายหลายเนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนล่ะค่ะ ส่งงานเพิ่นก่อนค่ะ บ่มีคลิปสิลงเนาะ ก็เลยสิมา เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จะมาผัดผักบุ้ง บำรุงสายตานำผัดผักบุ้ง เฮ็ดคลิปส่งเจ้านายก่อนจ้า เพื่อนๆก็ ทนเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จะมาผัดผักบุ้ง บำรุงสายตานำ ผัดผักบุ้ง เฮ็ดคลิปส่งเจ้านายก่อนจ้า เพื่อนๆก็ ทนเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ